กิจกรรมปาร์ตี้เปิดไมค์กดที่ไอคอนเปิดไมค์และเราสามารถเลือกเล่นได้เลยว่าจะเข้า map ไหน สามารถเข้าได้ทั้งสอง map เลยนะครับ เพียงแค่เข้า map แล้วเปิดไมค์หรือร้องเพลงกับเพื่อนก็มีโอกาสได้รับรางวัล โดยผู้เล่นจะได้รับไอเทมมินิไมค์จาก map กิจกรรมเปิดไมค์โดยจะสุ่ม drop ให้ระหว่างเล่นใน map และได้จากการทำภารกิจประจำวันใน map
ทรงยัง bad sad ยังบ่อย เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy
เราสามารถเข้าที่กระดานผู้นำเพื่อเช็คอันดับของเรานะครับ และมีรางวัลอันดับให้ด้วยนะหนึ่งถึงห้าสิบ เลย และเราสามารถนำมินิไมค์ไปสุ่มของในร้านกิจกรรมได้ด้วย อย่าลืมมาเล่น map ปาร์ตี้เปิดไมค์กันเยอะๆนะครับ มีสอง map ให้เลือกเล่นเลย
Mini World เกม sandbox ทรี ดี เล่นฟรี โหลดเลย